มาฟังข้อมูลนะครับพม่าตีเชิงตัวเก่งอีกหนึ่งตัวนะครับเจ้าบิ๊กเบนซ์ของราชสีห์อีสานนะครับที่ได้คู่กับทางด้านเจ้าดีโด้นั่นเองนะครับตอนนี้สินสอดอยู่ที่ สิบสี่ เอ็ม แล้วนะครับวันที่สิบนะครับสนามมหาราชนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกพ่อของราชสีห์อีสานเลยนะครับพ่อเป็นทางด้านเจ้าราชสีห์นะครับตัวที่เป็นแชมป์ที่ไก่ทองนะครับส่วนแม่นี่ก็เป็นสายเยียบุรีรัมย์นะครับของพี่โยโชคดาราฉายเนาะก็ตัวนี้เนี่ยสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับเก้าเที่ยวนะครับเป็นลูกถ่ายแล้วนะครับชนะเชิงทุกเที่ยวเลยนะครับสำหรับเก้าเที่ยวเนี่ยก็ล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มมาสวยมากนะครับชนะทางด้านเจ้าซีอุยนะครับของพี่บิวกันโชคทรัพย์เนาะวันนั้นนะครับ สี่จุดสี่ เอ็ม นะครับอันกับหน่อยนะครับก็ตัวนี้นะครับทางชนนะครับเป็นไก่ขยับขยับนะครับขยับบิดหาช่องเตะนะครับปากไวนะครับแข้งลึกแข้งคมมากๆเลยนะครับก็เป็นไก่ที่หาช่องตีดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าบิ๊กเบนเนี่ยก็ใครจะเอาคลิปเก่านะครับของเจ้าบิ๊กเบนนะครับไปดูนะครับหรือว่าของเจ้าดีโด้นะครับไปดูนะครับไปที่หน้าช่องผมได้เลยนะครับพร้อมดูถ่ายทอดสดด้วยนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้ร้ายมากนะครับเจ้าบิ๊กเบนนะครับของราชสีห์อีสานนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ